สินค้าดิจิตอลคืออะไร และมีประเภทอะไรบ้าง แล้วทำไมคุณจึงควรขายสินค้าดิจิตอล วันนี้คลิปนี้ครับ ผมจะมาให้คำตอบทั้งหมดเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเลย ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับ ตอนนี้เข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าดิจิตอล นะครับ ชื่อมันก็คือดิจิตอลอยู่แล้ว นะครับ มันก็คือสินค้าในรูปแบบที่มันเป็นรูปแบบไฟล์ นะครับ ที่เราใช้กันทางคอมพิวเตอร์หรือว่าทางมือถือนั่นเองนะครับ มันจะตรงกันข้ามกับสินค้า physical นั่นเองนะครับ ดิจิตอลมันจะตรงข้ามกับ physical เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นอะไรที่จับต้องได้ นะครับ เช่นอะไร ขายมือถืออย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็น physical นะครับ ขายกำไลอย่างเงี้ยก็เป็น physical นะครับ ก็คือจับต้องได้นะครับรวมทั้งแบบนี้นะครับ เป็นเล่มๆ ก็ยังถือว่าเป็นสินค้า physical ก็คือจับต้องได้นะครับ ในคลิปนี้ ผมจะพูดแต่ส่วนของดิจิตอล ทีนี้นะครับ ข้อดีข้อเสียของสินค้าดิจิตอลนะ ผมเอาแบบง่ายๆเลยนะครับ ข้อดีมันคืออะไร ไม่ลงทุนฮะ ไม่ลงทุนเงิน นะครับ แล้วก็ ทำครั้งเดียว นะครับ ก็ขายได้ตลอด ถูกไหมมันทำครั้งเดียวมันเป็นดิจิตอลนะครับ มันไม่เหมือนแบบว่ามือถืออยากจะขาย 10 เครื่องก็ต้องผลิตออกมา 10 เครื่องนะครับ หนังสืออยากจะขาย 1,000 เล่มก็ต้องผลิตออกมา 1,000 เล่มถูกไหมหรืออาจจะต้องสต็อกด้วยซ้ำแหละนะครับ แต่ดิจิตอลเนี่ยผลิตแค่ครั้งเดียวทำแค่ครั้งเดียวนะครับ ไม่ลงทุนเงินนะครับ ที่จริงถ้าทำคนเดียวเนี่ยมันไม่ลงทุนเงิน แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปจ้างคนอื่นทำนะก็ต้องมีค่าจ้างคนอื่นถูกไหมแต่ถ้าทำคนเดียวไม่ลงทุนเงินหรอกนะครับ ข้อเสียคืออะไรฮะ ทุกอย่างมีข้อดีก็ต้องมีข้อเสียนะครับ ก็คือคุณต้องลงทุนอะไรเวลาไง ถ้าทำเองก็ต้องลงทุนเวลาในการทำนะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าลงทุนสมอง นั่นเองนะครับในครั้งแรก ที่ทำ มันก็จะแบบว่าโอ้โหใช้เวลาบางอย่างเนี่ยผลิตออกมาต้องใช้เวลานานนะครับและใช้สมองเยอะมากๆ ซึ่งสมองที่ว่าเยอะเนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ ก็บางทีอาจจะต้องเป็นความรู้ นะครับ บางทีอาจจะต้องเป็นความสร้างสรรค์ต่างๆ ความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะฮะ บางครั้งอาจจะต้องเป็น เกี่ยวกับทักษะต่างๆที่คุณมี ถูกไหมฮะแต่ physical นี่ไม่ต้องเลยนะ physical ก็แค่เอาของนะครับไปขาย ทีเนี้ย นะฮะผมก็จะบอกประเภทของมันนะครับที่จริงแล้วเนี่ยก่อนจะบอกประเภทนะผมก็จะบอกเลย เนื่องจากข้อดีมันเป็นอย่างเนี้ยผมก็เลยอยากบอกว่าทุกคนควรจะฝึกทักษะนี้ในการทำสินค้าดิจิตอลขาย นะครับเพราะว่าอะไรก็นี่ไงฮะตามข้อดีมันเลยนะข้อเสียถึงแม้มันจะเป็นอย่างนี้ แต่ว่าคุณทำแค่ครั้งเดียวนั่นเองนะครับโอเค คุณสามารถทำแบบไหนได้บ้างนะครับหนึ่งก็คือทำดิจิตอลนะครับ product สินค้าดิจิตอลเนี่ยด้วยการออกแบบ นะครับ ต่างๆฮะ ออกแบบอะไรได้บ้าง เยอะแยะเลยนะครับ อาจจะเป็นรูปเป็นอะไรก็แล้วแต่รูปต่างๆนะครับ บางคนออกแบบเสื้อยืดนะครับ เอาสปรินไปสกรีนนะครับ สกรีนลงเสื้อ ซึ่งถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มของทางเมืองนอกนะครับ เอาสกรีนลงเสื้อ เสื้อเราก็ไม่ต้องลงทุนนะครับ มันจะมีแพลตฟอร์มที่จัดการเรื่องการส่งเสื้อให้คุณ คุณแค่ออกแบบไปนะครับ เขาจะเรียกธุรกิจว่า POD ก็คือ Print on Demand นั่นเองนะครับ ที่จริงจะมีอีกหลายแบบนะ ที่จริงมันก็อยู่ในส่วนของรูปนั่นแหละ เพราะว่ารูปเนี่ยมันสามารถออกแบบเป็นการเป็นต่างๆได้นะครับ จะเป็นรูป ไปทำโลโก้เป็นรูปเอาไปทำเป็นสมุดเป็นโน้ตบุ๊กเป็นอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลย อันนี้คือส่วนของการออกแบบนะครับ 2 ก็คือการถ่ายภาพ หรือการถ่ายคลิปวิดีโอต่างๆ แล้วเอาลงขายนะครับ คุณก็ทำครั้งเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ก็คุณก็อาจจะเห็นแหละนะรูปนะครับที่เวลาคุณจะใช้แล้วมัน เสียค่าลิขสิทธิ์ให้คุณ คุณได้ส่วนแบ่งอะไรประมาณนี้หรือว่าคุณทำแล้วคุณขายขาดให้กับเขาอะไรประมาณนี้นะครับ 3 ก็คืออาจจะทำพวกเสียง นะฮะไฟล์เสียงต่างๆ เช่นเสียงเพลงนะครับ หรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับขายนะครับ 4 ก็คืออาจจะเป็นกลุ่มของความรู้ ซึ่งความรู้นั้นเนี่ยนะครับยังแบ่งได้อีกหลายอย่างนะครับ เช่นความรู้นั้นคุณเอาไปทำอีบุ๊ก ใช่ไหมอีบุ๊กขาย ซึ่งอีบุ๊กมันก็จะไม่เหมือนกับหนังสือเป็นเล่มๆอย่างนี้นะครับอีบุ๊กคุณก็จะสามารถ ขายแบบเป็นไฟล์ได้นะครับ ก็ทำครั้งเดียวเช่นเดียวกันนะครับ หรืออาจจะไปทำอีบุ๊กเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าไปทำเป็น Kindle นะครับ ก็คือเป็นแพลตฟอร์มของทาง Amazon นะครับเขาจะเรียกชื่อย่อว่า KDP นะครับ ธุรกิจ KDP ก็คือทำอีบุ๊กที่เป็นแบบ Kindle ขายใน Amazon นะครับความรู้ยังมี การทำอะไรคอร์สออนไลน์ คอร์สออนไลน์นะครับ ก็คือคอร์สออนไลน์ปกติมันจะอยู่ในลักษณะของ สื่อแบบมัลติมีเดียนะครับ ก็คือในนั้นจะมีทั้งวิดีโอมีทั้งคลิปนะครับ มีทั้งเสียงในการสอนบรรยายในการสอนนะครับอยากให้สังเกตนะฮะพวกนี้จะเป็นตัวดิจิตอลไฟล์หลักๆในปัจจุบันที่ทำกันอยู่นะครับถ้าผมลงลึกนิดนึงการออกแบบต่างๆนะครับรูปต่างๆ POD พวกนี้ส่วนใหญ่ก็มักจะขายกันในแพลตฟอร์มเมืองนอกเช่นที่ไหนฮะก็มี Amazon นั่นแหละ นะครับมี Etsy พวกนี้ นะครับที่ขายกันเยอะๆที่จริงจะมีหลายแพลตฟอร์มมากๆนะครับการถ่ายภาพและวิดีโอพวกนี้ก็มีพวกอะไร stock photo พวกนี้ นะครับแล้วก็ที่อื่นๆอีกนะฮะ เสียงเพลงก็เช่นเดียวกันก็พวก stock photo เช่นเดียวกันแต่ทีนี้ความรู้เนี่ยอีบุ๊กอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะ ต้องขายเองบ้างนะครับหรือว่าถ้าเป็น Kindle ก็ขายทาง Amazon นะครับทีนี้คอร์สออนไลน์นะครับผมอยากบอกเลยว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ได้มูลค่าเยอะที่สุดนะครับพวกเนี้ยคุณอาจจะขายได้แค่ถ้าเป็นตีเป็นเงินไทยนะครับก็อาจจะไม่กี่สิบบาทขึ้นไปจนถึงไม่กี่ร้อยบาทนะทั้งหมดนี้เลยนะครับต่อไฟล์แต่ว่า คอร์สออนไลน์เอง นะครับไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศเองหรือว่าทางในประเทศไทยเอง อย่างน้อยๆนะครับคุณจะขายได้หลักหลายร้อยบาทถึงหลักหลายพันบาทนะครับเพราะคอร์สออนไลน์มันมีมูลค่าเพราะมันเป็นความรู้นะครับแล้วอย่างที่ผมบอกมันเป็นมัลติมีเดียมีทั้งรูปมีทั้งคลิปมีทั้งการบรรยายต่างๆนะครับซึ่งมูลค่าคอร์สออนไลน์อย่างที่บอกสูงที่สุดทีนี้นะครับการทำคอร์สออนไลน์นะฮะไม่ใช่แค่ ทำแล้วก็จบนะครับมันยังมีแบบว่าเอ้ยคุณจะต้องคิดว่าคุณจะทำคอร์สอะไร นะครับแล้วเอาไปวางขายที่ไหนได้บ้างนะครับแล้วเมื่อวางขายแล้วคุณจะทำยังไงให้มันขายดี นะครับผมมีเคล็ดลับการสร้างคอร์สออนไลน์ที่จะทำให้คุณได้เงินหลักหมื่นถึงแสนภายใน 30 วัน ผมเอาประสบการณ์ผมล้วนๆเลยนะผมทำมา10 กว่าคอร์สแล้วผมเอาประสบการณ์ล้วนๆในการขายคอร์สออนไลน์ให้กับคนไทยเนี่ยนะฮะให้คุณได้รู้ภายใน10 กว่าชั่วโมงที่เป็นคอร์สของผมเนี่ยนะ10 กว่าชั่วโมงนะครับ หากคุณสนใจนะครับสามารถแอดไลน์ @วรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับซึ่งมีราคาพิเศษอยู่นะครับก็ลองสอบถามทางเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญของผมได้เลยครับโอเคคลิปนี้จบแล้วยังไงคุณลองไปเลือกทำดูนะครับสุดท้ายนี้ครับถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจสินค้าประเภทดิจิตอลด้วยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับติดตามช่อง YouTube ของผมไว้นะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ